สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาทำไก่ ไก่บ้านอบฟางใส่สมุนไพรกินกันอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนและก็วิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวดิฉันจะแนะนำส่วนประกอบก่อนค่ะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีไก่บ้านหนึ่งตัวนะคะ มี หอมแดงปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีตะไคร้สด ซอยเป็นฝอยๆนะคะ มีรากผักชีค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นเป็นฝอยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตำสะดวกค่ะ มีพริกแห้งนะคะ มีผงรสดี รสไก่นะคะ มีกระเทียม ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีกระเทียมมีพริกไทยด้วยนะคะ สำหรับใบมะกรูดเป็นใบเดี๋ยวเราจะเอาไปยัดใส่ท้องไก่นะคะ จะไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ที่ตัดออกไป หั่น ตำก่อนหน้านี้ดิฉันก็จะไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้ยัดท้องไก่ค่ะ นอกนั้นก็จะมีผงนัวนะคะ มีเกลือป่นค่ะ มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็มีซอสปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตำส่วนผสมสมุนไพรก่อนนะคะ นำพริกไทยลงไปตำก่อนค่ะ เมื่อเราตำพริกไทยละเอียดแล้วนะคะ นำรากผักชีลงไปตำก่อนค่ะ เมื่อเราตำรากผักชีละเอียดแล้วนะคะ นำส่วนประกอบทุกอย่าง ใส่รวมลงไปตำให้ละเอียดเลยนะคะ มีหอมแดงแล้วก็ตะไคร้หั่นเป็นฝอยๆ กระเทียมปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ มีใบมะกรูดนะคะ จากนั้นตำส่วนผสมทุกอย่างหรือว่าส่วนประกอบทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อ เราตำส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมละเอียดแล้วนะคะ ให้ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่รสดีลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่เกลือป่น ลงไปนะคะ กะใส่พอประมาณนะคะวันนี้ไก่ตัวใหญ่อยู่ดิฉันจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ตามชอบเลยนะคะดิฉันจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะ กะใส่พอประมาณเหมือนกันค่ะดิฉันจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ กะเอาเหมือนกันนะคะดิฉันใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จากนั้น ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะนำไปหมักไก่นะคะ ส่วนประกอบทุกอย่างที่จะหมักไก่นะคะ กะใส่พอประมาณก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเรานำไปกินค่ะเราจะมีน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มไก่อบค่ะ ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ กรีด ไก่ก่อนค่ะเวลาเราหมักนะคะสมุนไพรจะได้เข้าไปใน เนื้อไก่นะคะหรือว่าสมุนไพรจะได้เข้าไปในตัวไก่ค่ะ แล้วก็กรีดเป็นร่องๆนะคะ กรีดทั่วๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำ ส่วนประกอบสมุนไพรนะคะหรือว่าส่วนผสมสมุนไพรที่เราตำไว้ละเอียดแล้วนำไปหมักที่ตัวไก่นะคะหมักให้ทั่วๆเลยนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วๆค่ะ ยัดเข้าไปในท้องด้วยนะคะยัดเข้าไปลึกๆ เวลา อบไก่สุกนำมากินนะคะจะได้อร่อยค่ะ ด้านหลังด้วยนะคะ เมื่อเรา คลุกเคล้าหรือว่าหมักไก่ ใส่สมุนไพรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนำไปอบนะคะเพื่อให้สมุนไพรเข้าไปในตัวไก่ค่ะ ก่อนนำไปอบนะคะ สำหรับใบมะกรูดนะคะแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ยัดเข้าไปในท้องไก่เลยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ เป็นไก่ ไก่อบฟางสมุนไพรนะคะ จากนั้นเราก็หมักหมักให้ทั่วๆเลยนะคะ สำหรับส่วนประกอบในการทำไก่บ้านอบฟางสมุนไพรวันนี้ดิฉันได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ หลังจากนี้ไปดิฉันจะทำการ พักไก่ที่หมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนวิธีอบ ฟางกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียม อบฟางนะคะ วิธีอบฟางค่ะ ลูกชายเป็นคน อบช่วยอบนะคะวันนี้ เอาน้ำใส่เต็มขวดนะคะแล้วก็นำตัวไก่ ขึ้นไปเสียบ ตั้งไว้นะคะแล้วก็ใส่จานรองด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราอบไก่จะมีน้ำหยดออกมาจากตัวไก่นะคะเราจะเอาไปทำน้ำจิ้มค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะคะในการเตรียม อบฟางค่ะอบไก่ไก่อบฟางนะคะ ขั้นตอนต่อไป ดูดูพื้นที่ตั้งอบไก่ให้เรียบๆนะคะจากนั้นก็ เอาปิ๊บครอบค่ะ ต่อมาเราก็จะ เอาดินถมก่อนนะคะดินถมรอบๆค่ะเพื่อไม่ให้ ไม่ให้ไฟ ร้อนนะคะเข้าไปในในปิ๊บค่ะเดี๋ยวไก่จะไหม้นะคะ เดี๋ยวจะไม่เป็นไก่อบค่ะเดี๋ยวจะเป็นไก่ไหม้นะคะ แล้วก็ใส่ใส่ดินถมเข้าไปรอบๆก่อนแล้วก็ใส่ข้างบนบนหลังปิ๊บด้วยนะคะ กันความร้อนไม่ให้ปิ๊บร้อนเกินไปค่ะ ไม่ให้ตู้อบ ปิ๊บร้อนเกินไปนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วๆด้วยนะคะทั่วๆปิ๊บค่ะ ข้างบน ใส่ใส่ดินเข้าไปอีกหน่อย ให้ทั่วๆปิ๊บนะคะเดี๋ยวปิ๊บ โอเค ต่อมาก็ใส่ใส่ฟางข้าวนะคะใส่ถมให้ให้ท่วมเลยนะคะเราจะใช้เวลาอบไก่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไก่บ้านอบฟางสมุนไพรอีสานค่ะพี่น้องขออนุญาตเว้าภาษาลาวน้ำเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินไก่อบฟางน้ำกันแซ่บๆค่ะ หน้าหนาวค่ะตอนนี้อากาศหนาวนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ เข้ากับบรรยากาศเลยนะคะไก่อบฟาง ไก่บ้านอบฟางสมุนไพรค่ะ เราจะใช้ ถ้าเกิดว่า ฟางหมดนะคะ เราก็จะ ใช้ฟางเพิ่มค่ะเราจะใช้เวลาอบ ทั้งหมดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อไฟรอบแรกดับลงนะคะ ก็จะใช้ฟางข้าว เข้าไป ไปใส่ให้ไฟลุกอีกครั้งที่สองนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงค่ำนะคะ ตอนนี้เราก็ทำไก่ บ้านอบฟางมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิด ดูไก่ของเราว่าสุกหรือยังนะคะ จะมาเปิดดูไก่พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่อยๆเปิด ไก่อบฟางเราก็สุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมน่าอร่อยมากค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องมากินไก่อบฟางนำกันเด้อค่ะพี่น้องไก่บ้านอบฟางสมุนไพร เฮ็ดสูตรพิเศษค่ะพี่น้องมื้อนี้อบปีบอย่างดีเลยนะคะ มาคลิปนี้ก็กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้อง ช่องสบายสบายไลฟ์สไตล์ชิวๆกับสิเฮ็ดคลิป ใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มกันค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่พริกสดลงไปค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยกะเอาพอประมาณเลยค่ะ ตามชอบนะคะ กระเทียมค่ะ ปอกเปลือก ล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ใส่เกลือป่น ลงไปตำด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปตำเลยนะคะ จะได้ตำง่ายๆค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณสามช้อนชาค่ะ จากนั้นตำให้ละเอียดนะคะ เมื่อเราตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ มะนาวสดๆนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ ดิฉันชอบเปรี้ยวดิฉันก็จะใส่ประมาณสองลูกนะคะ บีบใส่ให้หมดเลยค่ะ เมื่อเราใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำอุ่นนะคะ หรือว่าเป็นน้ำที่เราอบไก่ก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะใส่เป็นน้ำร้อนค่ะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ กะใส่ให้พอดีนะคะ หลังจากนั้นใส่ผงนัวเพิ่มเล็กน้อยนะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ กะใส่พอประมาณนะคะ อย่าใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราชิมดูแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่พอดีค่อยเติมทีหลังนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ชิมดูนะคะ พอดีเลยนะคะ เมื่อน้ำจิ้มพอดีแล้วเราก็ เทใส่ ภาชนะค่ะ ใส่ผักชีนะคะ ผักชีที่เรานำรากไป หมักเป็นส่วนผสมในการอบไก่นะคะ เราจะ เอาใบนะคะ มาหั่นเป็นฝอยๆใส่น้ำจิ้มนะคะ จะได้หอมๆอร่อยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ไก่บ้านอบฟาง สมุนไพรสูตรพิเศษกินกันอร่อยๆแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ ช่องสบายๆไลฟ์สไตล์ชิวๆของเราทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย